สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับ Song3672 และคุณกำลังอยู่คลิปไปดูมาแล้วกับ Song3672 ครับ วันนี้ผมไปดูหนังเรื่อง ฝากรักไว้...ในแกลเลอรี่ สำหรับหนังเรื่องฝากรักไว้...ในแกลเลอรี่นะครับ เข้าฉายวันแรก สิบสอง พฤศจิกายน สองพันยี่สิบ ครับ หนังเป็นประเภท comedy romance นะครับ ความยาว หนึ่ง ชั่วโมง สี่สิบแปด นาที สำหรับผู้กำกับนะครับ ก็คือ นาตาลี คริงสกี้นะครับ แล้วก็นักแสดง เจรันได วิศวรรณทานนะครับ แล้วก็ดาเคร มอนโกเมอรีนะครับ แล้วก็อูกาช อัมบูกา <laughs> เรื่องย่อนะครับ หลังจาก ภาวะอกหักนะครับ สาวน้อย ซึ่งตัดสินใจที่จะเริ่มทำแกลเลอรี่ ซึ่ง people เนี่ยสามารถ ผู้คนเนี่ยสามารถนำเอาสิ่งที่ เรา ยังเก็บไว้เป็นที่ระลึกหรือเป็นความทรงจำนะครับ มาสามารถไว้ที่แกลเลอรี่นี้ได้ อืม โพสต์เนื้อหากันสั้นๆแบบนี้เลยทีเดียว <laughs> สำหรับความรู้สึกหลังดูหนังเรื่องนี้นะ ผมจะบอกว่าตอนเริ่มเรื่องเนี่ยคือมันแบบ มันมันแสดงสภาพของความระทนทุกข์จากความรักได้อย่างเต็มที่เลยครับ เอ่อ ซึ่งสาวคนเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยสาวคนเนี้ยนะครับ เลิกกับหนุ่มนะครับ เลิกกับไอ้หนุ่มที่เธอ เธอรักกันอยู่นะครับ เป็นชายหนุ่มที่อยู่ในที่ทำงานด้วย แต่ก่อนที่ จะเลิกกันเนี่ย ปกติสาวคนเนี้ยเขาก็จะเก็บอะไรบางสิ่งที่ ที่ตอนคบกันเนี่ย เหมือนกับเป็นตัวแทนความทรงจำอ่ะ เอามาเก็บไว้ในห้องอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้พอเก็บมาหลายๆคนเข้า มันก็จะเต็มห้องอะสิ ไอ้บรรดาเพื่อนๆนะครับ อีกสองสาวที่แบบคบกันมานานแล้วล่ะ มากกว่าหกปีเนี่ย ก็แบบเอ้ยคอยปลอบประโลมอ่อนโยน ทั้งปกป้อง ทั้งจิกกัดเพื่อให้เจ้าตัวรู้สึกนะครับ แต่ว่าหลังจากรายสุดท้ายเนี่ย เกิดภาวะทำให้เธออกหักอย่างจริงจังเนี่ย เธอก็เริ่มแบบ เหมือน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 จะสับสนกับความรักอะครับ แต่แล้วก็ดัน พาไปไอ้เจ้าเจอเจ้าหนุ่มพระเอกเนี่ยครับ เรื่องราวมันจะเป็นยังไงต่อไปเนี่ย ไปดูกันในหนังนะ แต่สำหรับผมแล้วเนี่ย ผมอยากจะตั้งชื่อหนังเรื่องนี้ว่า How to ทิ้งเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษมากเลย จริงๆหนังเรื่องนี้ทำจากแคนาดาเป็นหลักนะ แต่ว่าตัวละครเนี่ยก็จะมีของฮอลลีวูดเข้าไปด้วย คนนี้นะคุณน้าคุณตาอยู่นะพระเอกเนี่ย แต่นางเอกเนี่ยคือหน้าอินเดียเลยครับ แต่ว่าน่าจะเป็นอินเดียแต่ว่าลูกครึ่งอ่าหมายถึงว่าเป็นสัญชาติอเมริกันนะนะ ผู้หญิงแสดงดีมากนะครับคือแบบ คือคือเธอเป็นผู้หญิงอเมริกันเนี่ยแหละเพียงแต่ว่าโอเคหน้าจะเป็นอินเดียนิดนึงแล้วก็ การใช้ชีวิต เธอเป็นคนฉลาดนะแต่เหมือนกับแบบ เรียกว่าไงนะก็คือเป็นชีวิตปกติของคนอเมริกันนะครับก็คือตามหัวใจเรียกร้องอ่ะ แต่ทีนี้เขาด้วยความเป็นมนุษย์และเธอชอบทำแกลเลอรี่เธอทำงานอยู่แกลเลอรี่แห่งหนึ่ง แต่เรื่องวุ่นๆมันก็เกิดขึ้นก็เพราะว่าเธอนั้น broke broke up <laughs> นะครับเลิกกับกับแฟนหนุ่มคนล่าสุดอะไรเงี้ย เออ คือผมดูจบแล้วผมชอบอะผมรู้สึกมัน มันสื่ออารมณ์ได้ดีอะนะทั้งพระทั้งนางทั้งเพื่อนๆ ทั้งตัวละครอื่นๆนะครับ ดีครับมี detail ดีมากเลย แล้วที่บอกว่าเหมือน How to ทิ้งเพราะว่า มันมีเกี่ยวกับเรื่องสิ่งของกับความทรงจำนี่แหละประเด็นที่คล้ายๆกันแต่ว่าการนำเสนอไม่ได้ลอกกันมานะ การนำเสนอของเรื่องนี้มันจะนำไปสู่ตอนจบที่แบบมีพัฒนาการพอสมควรเลยแหละ แล้วก็น่าจะเป็นบทเรียนสอนใจใครหลายๆคนที่ ยังตัดใจหรือว่า หาทางออกจากอดีตไม่ได้นะครับลองมาดูหนังเรื่องนี้ดู นะครับตอนเริ่มเรื่องอาจจะลงทมทุกข์นิดนึงนะแต่พอดูดูไปดูดูไปเหมือนกับเราเติบโตไปกับหนังนะครับ ผมชอบผมชอบหนังเรื่องนี้ผมดูแล้วผมรู้สึกดีมากเลย ตัวเขาตัวละครที่เขาแสดงก็แสดงดีนะ ทุกตัวละครเลย มีบทบาทสำคัญและเหมือนกับสอนสอนสอนคนที่มาดูหนังด้วยนะครับให้เราไปคิดหรือหาคำตอบได้ด้วยตัวเอง นะครับใครที่อาจจะมีเพื่อนที่แบบเขาใช้ชีวิตอย่างเงี้ยเราก็อาจจะไม่เข้าใจเขาใช่ไหมลองมาดูหนังเรื่องนี้ดู ขอบคุณมากสำหรับทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปของ Song3672 สามารถโพสต์ไว้ใต้คลิปแสดงความคิดเห็นกันได้นะคุณรู้สึกอย่างไรถ้าคุณมีเพื่อนที่อยู่ในภาวะแบบตัวละครนางเอกในหนังเนี่ยนะครับ แล้วก็ไปคุยกันในเฟซ S O N G เลขสามเลขหกเลขเจ็ดเลขสองได้ตลอดเวลานะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนและเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ